กินขนมเส้นพี่น้อง กินข้าวมื้อละเทื่อ คำใหญ่ ขนมเส้น อันบ่ได้เอามาตั้งแต่จากเมืองไทยพี่น้อง ขนมเส้นที่ข่อยขายนะ แซ่บๆ เด้ เป็นขนมเส้น 100 เปอร์เซ็นต์ ขนมเส้นจากข้าว 100 เปอร์เซ็นต์ อันนี้มีแต่แป้ง อยู่เมืองนอกผักแพงไหม ผักแพง ค่าไฟ ค่าไฟก็แพง แพงกว่าเก่าสิ ทุกอย่างแพงหมด อาหารไทยนั่นคัก เห็นเขาบอกรัฐบาลจะเฮ็ดเป็นพวกอาหารทั้งอาหารไทยนะ ร้านทงร้านไทยลดราคาอหย่าง เป็นพวกทงพวกแท็กนี่แหละ เกิดมาเป็นคนเนาะ บ่รู้สิตายมื้อใด แต่เฮาบ่รู้ว่าสิตายมื้อใด เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขพี่น้อง มาถึงมื้อนี้จะแม่นข่อยรู้คักรู้แน่ซะ เป็นไปได้ จะไปหาว่าคน ให้เจ้าของมีความสุขแต่ละมื้อ โชคดี มันจะมีแนวโชคดีเข้ามาหาเฮา ข่อยก็อยู่บ้าน ข่อยบ่ได้ไปโรงเรียน เพราะข่อยไปเรียนมาข่อยก็บ่ได้ใช้ ข่อยก็อยู่แต่บ้าน ก็แต่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ไทย น้องหนูนา ข่อยบ่ได้ใช้ ข่อยก็อยู่แต่บ้าน ข่อยบ่ได้ไปไส ไปซื้อของซื้อข้าวเนี่ย ข่อยบ่ไกลปานใดจั่งซี้ ข่อยมาสิไป บ่มักออกไปข้างนอก ข่อยเฮ็ดตลก ข่อยมักตลก ข่อยมีความสุข ข่อยก็เล่นตลกของข่อยไป เพราะว่าเฮามีความสุขก่อน เฮาชนะ คนที่มีความสุขก่อน คือผู้ชนะ ความสุขมันอยู่ที่ใจเรา ไม่ได้อยู่ที่ใคร ไปพ้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ย พี่มหาเศรษฐีจังหวัดขอนแก่น เพิ่นชม น้องบิ๊กชมข่อย บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บิ๊กเอ้ย ชมยาย เห็นยายณีเป็นไอดอล ผมมีวันนี้นะ ผมก็เลียนแบบยายณี ถ้าเขาเป็นคนเขาน่ารัก เขาแสดงตัวตนของเขา กับอีสานพาสวบเนี่ยอีกผู้หนึ่ง โอ้ย ขอให้รวยๆ รวยๆ ขึ้น บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกๆ คนนะคะ แม้กระทั่งเอฟซีข่อยรวยๆ รวยๆ ขึ้น สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เป็นเศรษฐีร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน หิมะตกจัดๆ จัดๆ จัดๆ อยู่ หนูนาไปซื้อซูชิกับพ่อ แบบพี่น้องข่อยกินข้าวมื้อละเทื่อ ส่วนกาแฟเนี่ย โกโก้ซองแถมซองนะคะ ร่มช้างนี่กินดีมาก อยากลงไว้กินคู่กันโลด ร่มช้างกับ ไปกินให้เบิ่ง ข่อยกินหลังอาหารเด้ ข่อยกินปั๊บ ข่อยฟาดเลย 2 เม็ด ข่อยบ่รีรอ กินดี โรคประจำตัวก็กินได้นะคะ มันซอย เอาไปกินเองลูกเอง มันบ่กินยากดอก เข้าปากปุ๊บ กินดีมาก ทุกโรคประจำตัวกินได้ โอ้ย